ตะนวมห้ามแตะ เขาจะยิ้มใส่ห้ามแตะอ่าไม่ต่อยเออไม่แตะ
อ๋อ
ถอยออกไปเออไม่แตะไม่แตะก็หวดเลยหวด
ไอ้ไอ้ไอ้ เดินเลยเดินใส่เลย
เออใส่เลยอ่ะเขาจะขอแตะนวม
เขาจะแตะนม
หยุดทำไมอย่าหยุดอย่าหยุดอ่ะจง
สวัสดีครับผม
เอาละแล้วมาตอนไหนเอากี่รอบแล้ววิ่งกี่รอบเนี่ย
โหดรอครับ
หกรอบนะอย่าขี้เกียจซ้อมไม่ได้นะเขาแข็งแกร่งนะ
ครับ
เขาเดินตลอดเลยนะ
ครับผม
กิมไอ
เขาไม่วิ่งเหรอ
อีหลอนอีหลอนบอกว่า
ครับ
พี่มัวแต่ขี้เกียจซ้อมไม่ได้เขาบอกว่าจะเอาพี่ให้นอกแล้วตายคาเวที
เออ ครับผม โห
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
ครับ
อันนี้วิ่งกี่รอบวะนี่
โหดล่อครับ
หกรอบนะเพิ่นมาเรียนดีๆไปเทนจริงไหมบังไม่มาตั้งแต่หกโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมผมไม่เห็นพี่วะโอ้
มึงมึงมึง
ฮะ
มึงตอนนี้มา
อะไร
มึงมึง
อะไรนะมึง
มึนเลย
มึง
ใช่
มึน
มึงมึงเหรอ
มึนหรือมืด
หน้ามืดหน้ามืดเหรอ
มึงมึง ใช่ ตอนที่มา
อ๋อ ตอนที่พี่มาหน้ามืด
ไม่ไม่เห็นอะไร
อ๋อ ตอนที่พี่มามืดบ่เห็น
มันมืดอยู่ไม่ใช่หน้ามืด
เฮ้ยแต่ผมไม่เห็นพี่จริงพี่อู้วะเนี่ย
อืม ไอ้อู้
โอ้รองเท้าใหม่ปะเนี่ย
ครับผม
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเท่าไหร่นะ
โอ้ดีว่ะ
ร้อยสามสิบแปดบาท
มือสองป่ะเนี่ย
เอ้ยแล้วกางเกงอ่ะไม่เหลือให้เหรอเฮ้ย
ไม่ใช่สั่งมาจากติดต่อ
อืม ซื้อสั่งมาจากไหนนะ
สั่งจากที่ ติดต่อ
โอ้สั่งมาจาก TikTok
ครับผม
โอ้เอาอันนี้เรื่องจริงไหมพี่ไหนอันนี้จับมาดูดิพี่อ๋อดีได้ไรเทน
ครับผม
เอาพี่สั่งจาก TikTok เหรอ
ครับผม
คนนั้นรู้จักคนจากสั่ง TikTok เท่าไหร่นะสองร้อยอะไรนะ
ร้อยร้อยสามสิบแปดบาท
ร้อยสามสิบแปดบาท เออ ฝากเชียร์มนุษย์ต่างดาวด้วยที่มนุษย์ต่างดาวด้วยที่
ครับ
สุขได้ไหนเล่า
ครับผม
อ่าร่างกายเริ่มมาแล้ว
ครับ
เริ่มมีไม่เริ่มมีพุงแล้ว
เริ่ม เริ่มมีกระดูกกล้าม
เริ่มมีเริ่มมีพุงพุงพุงย้อยพุงย้อยพุงย้อยแข็งไหมแข็งไหมอู้แข็งเว้ยแข็ง
อ่ะฮะ ด้วยเหรอ
เอาไปวิดพื้นยี่สิบ
เออเคยเล่นเคยเล่นกล้ามทองบ่
วิดพื้นยี่สิบ
ฮะ คุณพูดยี่สิบเหรอ
พี่เทนบอกว่าพี่เทนบอกว่าเล่นกล้ามทองบ้างยัง
เร็ว เอาวิดพื้นยี่สิบ
อ่ะไม่เห็นเล่นกล้ามท้องเลยครับไปยี่สิบทีทำจะได้แข็ง
ยี่สิบ
สี่
แรง
สี่อย่าช้า
ห้า
หยุด
อ่าขึ้นสุดลงสุด
หก
หก
คนละโอ
เจ็ด้
เจ็ด
แปด
มนุษย์ต่างดาวอ่าคนละมนุษย์ต่างดาว
แปด
เก้า
เรา
เก้า
อืม
สิบ
เอ
สิบ
สิบเอ็ด
อ
สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบ
สิบสอง
เจ็ดนี้นะครับผม
สอง
สาม
มีเดิมพันกับจิรอนด้วยนะครับผม
สิบสาม
สี่
ข้างละห้าหมื่นบาทนะครับ
สิบสี่
ห้า
โอ
อ่า
้
หก
สิบหก
โอ
เจ็ด้
ไม่ต้องแข็งแกร่งแล้วนะครับไม่แข็งแกร่งไม่ได้จิรอนเอา
เจ็ด สิบเจ็ดเอ๊ะ
เอ้ยยัง
สิบแปด
ยังแปด
เออ
แปด
สิบแปด
ต้องแข็งแกร่งนะจิรอนเอาหนักนะ
เออ
สิบเก้า
เออสิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้า
สวัสดีครับ
สิบเก้าลงดิ
เอ้ย
เออ
สิบเก้า
สิบเก้าลงดีๆ
ลุงละไม่ไหวแล้ว
สิบเก้า
สิบเก้าอ่า
ยี่สิบเร็ว
โอ้
ว้า
ยี่สิบปึ๊บ
ยี่สิบเออ
ไอ้แค่เนี้ย
วางได้แค่นี้เหรอเอาชกลมต่อเลยมาเรื่องเท้าชกนมต่อเร็วเร็วเร็วขึ้นมากินหลอนเอาหนักนะเอาชกกันดีต่อยสุดๆต่อยสุดๆต่อยสุดๆต่อยสุด
ไปดีดี
วิธีหลอดซอยอย่างนี้ใช่ไหม
ๆเออ
หลอดอย่างนี้ลองซอยอย่างนี้อ่า
เอ อ ว่าจิหลอนเขามวยศอกโป๊ะเออ
เว้ย อ่า แล้วก็ตีเขาอ่า
เอาดีนะการมวยดิการมวยดิแข็งแกร่งแข็งแกร่งการมวยดิพี่การดีๆไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นการดีๆการดีๆเออมองข้างหน้าเขาเออจิรอนเอ่อถอยออกฝีมือฝีมือบ้าง
นี่ไง กาเลยดี
เออเป็นมวย fighter เดียวเนี่ย
แตะก้านคอ
อากาศมวยเดินต่อยหมัดเดินต่อยหมัดอย่างเดียว
อ้ออ้อ
เออ
อ้ออ้อ
ศอกด้วย
สอกได้
เออศอกได้นะมนุษย์เออ
อ้อ แล้วก็ตีคอ
ว้า
เออแล้วก็ตีคอ
ว้า
แล้วแตะก้านคอ
วักเลยฝากถึงอีอีหลอนหน่อยอีหลอน
เออ จีลองสอนไว้ดีๆนะ ถ้าสอนไม่ดี
เออ
เดี๋ยวก็รู
เอ้อ
อ่า
เอ อบ้ยอีหลอนนะครับผม
ลูกเก่งนักสปอนเซอร์เหรอ
เออ เออจิมปันเซอร์ไหมเอา GDP ไม่ถึงหกรอบผมอย่ามาโกหกผมเอาแบบตรงๆ
โหล่อ
ไม่ถึงไม่ถึงเองไม่ถึงไหมไม่ถึงเชื่อเลยไม่ถึง
ถึง
มมนุษย์ต่างดาวนี่น่าจะประมาณสามรอบ
โหล่อจริง
อ่าแล้วก็เดินบ้างอะไรบ้าง อยู่ตามไอ้ป่ากล้วยบ้าง ผมรู้สูตรอ่าอย่างมากสามใช่ไหม
โหล่อจริง
หกรอบนะ
ครับผมโหล่อจริง
ไม่รู้ว่าพี่ไม่มีแรงพี่แพ้มาผมปล่อยพี่เดินตั้งแต่โน่นเลย
เหรอ
ค่ายเสียสมานเดินมาเลย
เขาเขาต่อสามผมสามหนึ่งใช่ไหม
เออ
เขาต่อใช่ไหม
ใช่
เอ้ย
แม่เขาต่อสามหนึ่ง
เอ้ยเขาต่อสามเขาต่อหรือเราต่อ
อ่า อากาศเขาต่อการมวยดิการการมวยดิการมวยดิ
เอ้ ย ฮะ
การมวยเอาชกลมสิบนาทีเอาต่อยดีนะถ้าพี่ไม่ต่อยดีต่อยดีอ่าเอาจริงตรงตรงๆต่อยสุดๆอย่าย่ออย่าย่อตัว
อ๋ออ่ะ อืมอ่ะ สอง ไม่ย่อหนึ่งสอง
อืมเออปุ๊บเออสี่มัด
หนึ่งสองสอง
อ่าสี่มัดด้วย
สาม
เออ
สี่
โอ้ยไม่ใช่คือว่าต่อยทีเดียวสี่มัดแล้วปึ้ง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 เป็นชุดเป็นชุดเออ
สี่มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออตีเข่าด้วย ตีเข่าด้วยเอาฟันอย่างเดียวมันต้องดาวเดินแพ้เขาแล้วฟันศอกอย่างเดียว
ตีก่อน สอง โอ้
โป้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 
โอ้ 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 โอ้
โป้เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู
เออห้าม้แตะนวมห้ามแตะนวมนะ
ครับผม
ห้ามยิ้ม ถ้า
แต่เนี่ย
อ่าถ้าจิรอนแตะนวมมานี่หน่อย
ครับผม
อ่าจิรอนจิรอนมวยซ้าย
ครับผม
อ่าจิรอนจะแตะนวมห้ามแตะเขาจะยิ้มใส่ห้ามแตะอ่าไม่ต่อยเออไม่แตะ
ห้ามเตะ เตะอ๋อ
ถอยออกไปเออไม่แตะไม่แตะแล้วหวดเลยหวด
เตะไง เดินเลยเดินใส่เลย
เออใส่เลยอ่ะเขาจะขวาแตะนวม
เขาเขาจะแตะนมอยู่แบบนี้ได้ไงล่ะเราแพ้เขาอ่ะเขาจะต่อยเราเหรอเออเขาเขาจะเขาจะแตะนม
อ่ะเตะเอาแตะแตะลงปุ๊บ อ่าเอาดิมนุษย์ดาว เออเหมือนคู่ชกห้ามยิ้มด้วย
อ๋ออ๋ออย่างนี้ไง
ว่าอ่า
เอา
เออเออดักดักดักหน่อยเออฝากถึงอีหลอดหน่อยเร็วอ่าเจอกันแน่นอน
พี่ชินหลอกครับผม
อ่านับล็อกแน่นอน
เอ่อฝากซ้อมให้ดีๆนะ
อ่านับล็อกแน่นอน
นับรองแน่นอน
เออ
เดี๋ยวไม่โคโยนะ
เออ
เออไม่ไม่โคโยนะ
เออ
เดี๋ยวดูสอเออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
เออ เบรกพลังไปหนึ่งสองสามเดี๋ยวก็รู้ครับยี่สิบเจ็ดนี้ เออ เจอแน่นอนครับอืม
เจอเจอแน่นอน
เบ่งไว้เบ่งไว้ห้ามหยุด เบ่งพลัง เออเบ่งไว้ เออกล้องกำลังมากล้องกำลังจับเบ่งไว้ห้ามหยุดนะ เก่งไว้ ยี่สิบเจ็ดนี้ครับต่อยดับบันกับอีหลอนครับ อย่าหยุดอย่าหยุดด่าแดงแล้ว เก่งไว้กล้องกำลังจับกล้องกำลังจับ เออเออสุดยอดอย่าหยุดทำไมอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอ่ะจงลบฟันศอกใส่อีหลอนไว้เออฟัน เออปวดมวยศอก ปวดมวยศอก โอเคเว้ยชี้หน้าชี้หน้า
เดี๋ยวซอสองทีได้ไหม
ได้ได้สองไง
เห็นไหม
เออได้ดิเบิ้ลได้
ได้ไหม ปุ๊บเอออย่างนี้ได้ไหม
อ่าชี้หน้าชี้หน้าอีรอน
เอ๊ะ
ชี้หน้าอีรอน
เฮ้ย
ชี้หน้าไม่เป็นไรชี้หน้าอีรอนชี้ได้
เดี๋ยวเขาอายุมากกว่าเรา
ไม่เป็นไรชี้ได้อีรอนชี้
จีลอง
เออพอ
พอ